สวัสดีครับ ผม MhorEaRth นะครับ วันนี้เรามาต่อกันเรื่องความรู้เรื่องโรคหืดหรือโรคหอบหืดนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า asthma นะครับ ในคลิปที่ผ่านมาเรารู้แล้วว่านะครับ เมื่อไหร่เราจะสงสัยโรคหอบหืดนะครับ แล้วเมื่อไปพบแพทย์จะได้รับการตรวจต่างๆ ดังที่กล่าวมานะครับเนาะ เมื่อ confirm แล้วว่าเป็นโรคหอบหืดเนี่ยนะครับ เราจะได้ยามาสำคัญมากเลยคือยาพ่นนะครับเนาะ ซึ่งยาพ่นเนี่ยนะครับ ผมขอจำแนกเป็น 2 ชนิดหลักๆนะครับเนาะ คือชนิดที่พ่นเวลาเหนื่อยนะครับหรือ reliever นะครับเนาะ เมื่อเรามีอาการเราต้องรีบพ่นตัวนี้โดยทันทีนะครับเนาะ ถ้าพ่นไปแล้ว 2-3 ครั้งไม่ดีขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องรีบไปโรงพยาบาลประเมินนะว่าเราต้องช่วยหายใจด้วยวิธีอื่นด้วยหรือไม่นะครับเนาะ อันดับที่2เนี่ยนะครับคือยา controller อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับเนาะ มีคำถามที่ถามอยู่ประจำเลยว่า ถ้าคนไข้เนี่ยนะครับอาการดีแล้วเนี่ยเดือน 2 เดือน 3 เดือนแล้วดีแล้ว ขอไม่ใช้ยาพ่นเลยได้ไหม ไม่จำเป็นต้องใช้ต่อเนื่องหรือเปล่า แล้วพ่นแค่เหนื่อยได้ไหมนะครับเนาะคำตอบคือไม่ควรนะครับ ควรต้องพ่นต่อเนื่องนะครับ ยากลุ่ม controller สำคัญมากๆนะครับยากลุ่ม controller เนี่ยเราใช้พ่นอยู่ทุกวันนะครับเนาะ ทีนี้พ่นไว้เพื่ออะไรบ้าง 1. ป้องกันไม่ให้เกิดอาการกำเริบนะครับ การอาการกำเริบครั้งหนึ่งเนี่ยเป็นแล้วเป็นเยอะนะครับ บางคนเป็นหนักมากจนต้องใส่ท่อช่วยหายใจ บางคนเป็นหนักมากจนถึงชีวิตนะครับเนาะ มันไม่ได้ vary ตามความรุนแรงนะครับเนาะ บางทีคนที่เป็นไม่เยอะมากแต่กำเริบทีเยอะมากเนี่ย ก็เป็นถึงใส่ท่อช่วยหายใจได้นะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่อยากให้เกิดณจุดนี้นะครับ2นะครับ ก็คือการใช้ยา controller หรือพ่นต่อเนื่องเนี่ยนะครับ สามารถที่จะป้องกันการลดลงของสมรรถภาพปอดของเรา คนที่เป็นโรคหอบหืดเนี่ยสมรรถภาพปอดจะลดลงเร็วกว่าคนทั่วไปนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นการใช้ยาพ่นตัวนี้นะครับ มันก็จะป้องกันไม่ให้สมรรถภาพปอดของเราลดลงนะครับเนาะ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ป่วยโรคหอบหืดนะครับเนาะให้เห็นความสำคัญของการใช้ยา controller คือยาที่ต้องพ่นทุกวันนะครับเพื่อป้องกันการกำเริบของโรคหอบหืดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นหลักๆ เราแยกเป็น controller ที่ต้องใช้ทุกวันกับ reliever นะครับที่ใช้เวลามีอาการเนาะ โอเค ถ้าชอบนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ แล้วมาติดตามความรู้เรื่องโรคภูมิแพ้โรคหอบหืดนะครับภูมิคุ้มกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ